สวัสดีครับสวัสดีเอฟฮันสวัสดีคุณลูกค้าทุกคนนะครับเมื่อนี้พบกับผมนายมูกี้รีวิวนะครับอ่ะทางผมนายมูกี้รีวิวก็มีกระบะเข้าใหม่นะครับเป็นกระบะสีประตูนะครับใครหารถครอบครัวมาใช้งานต้องจัดเลยนะครับคันนี้มีราคาคารีบอยพร้อมใช้งานครับเป็นเจ้า Isuzu D-Max SX สีประตูนะครับ เป็นปี2003หรือปี46เป็นเคขัย 2, คบนขย JA นต์ masa, 2.5นะครับเป็นเคขับยนต์ 4JA1 ครับปั๊มสายเครืขับยนต์2.5ครับตัวนี้เป็นตัว SX กระจกมือหมุนนะครับเป็นสีฟ้าครับนี่สีฟ้าใหม่แล้วนะครับส่วนใหญ่รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นเคขับยนต์2.5นะครับเป็นสีฟ้าส่วนใหญ่นะครับจะเป็นรุ่นกระจกมือหมุนนะครับจะได้ได้เป็นเคขับยนต์2.5นะครับผมนะนี่ครับนี่ให้ดูครับก็จะหน้าส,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 สวยสีสันสวยงามครับรถสภาพสวยทรงดีทรงเดิมเลยนะนี่ครับรถสภาพสวยทรงดีทรรรงเดิมมนนนนะะคคัับบผีี่่ เห็นไหมครับเหลี่ยมสัดต่างๆเดิมนะครับคันนี้สีสันบรได้บริการเก็บสีให้เป็นบางจุดแล้วก็ขัดส <Does it? S 2> ีให้สวยๆเหลืองเหลืองเงาเฉ่ำๆเลยนะครับนะนี่ครับนี่ก็จะหน้าสวยนะครับนี่สีสันสวยๆเลยสีฟ้าทำนะนี่ในสภาพเดิมๆแล้วนะนี่ครับป้ายทะเบียนนี่ครับป้ายจะเป็นป้ายกรุงเทพอยู่ผมกำลังอุนแจ้งงานเป็นป้ายจังหวัดนครพนมนะครับนะรถจอดที่จังหวัดนครพนมนะครับนะนี่รถสีสวยๆเลยนะครับสีสันสวยโครงสร้างเดิมนะครับนะ นี่โซเซสวยเลยนะครับผมนะนี่ให้ดูเรื่องยางครับยางเป็นยางบิสโต้นะว่นะปี21นะครับอยากยางก็ถือว่าใช้งานได้อยู่นะว่านะนี่ครับไปดูครับคันสีต่างๆสวยนะคันสีต่างๆสวยนะว่นะยางแม็กเดิมนะครับผ่านะนี่ครับเป็นตัว SX นะครับผมให้ดูครับนี่คันสีก็โอเคนะคันสีสวยนี่คันสูงคันสีก็โอเคนะครับนะคันสีสวยนะว่านะนี่คันสีสวยเลยนะครับผมนี่ ส okay, ีก็โอเคนะครับได้บางๆเดิมๆอยู่นะครับนะนี่สีสันสวยเลยครับคันนี้เก็บสีให้สวยๆเลยนะครับนะอทเรถรถของภาษีตัวรถกันบ้านครับภาษีตัวรถต่อให้แล้วนะครับนะ9เมษายน2568นะครับนะภาษีต่อให้ปีหน้าเลยเรียบร้อยแล้วนะครับนะมีเรื่องทะเบียนครบพรบโอนนะครับนะเล่มเล่มเนี่ยเอาไปอูนแจ้งย้ายอยู่นะครับนะแต่ว่ามีเรื่องทะเบียนครบพรบโอนแน่นอนนะครับนะนี่ครับสีสันสวยบอดี้เดิมนะครับนะได้เป็นสีประตูนะครับหายากครับสภาพนี้นะครัน อาจจะมีร่องรอยริ้วรอยบ้างครับผมนะนี่อาจจะมีริ้วรอยครับนี่ให้ดูภายในครับผมภายในสวยครับแผงประตูสวยงามเป็นกระจกมือหมุนครับตัวนี้เป็นกระจกมือหมุนนะครับผมนะให้ดูครับภายในภายในก็โอเคนะครับภายในสวยเลยนะครับเบาะเบื่อต่างๆสวยนะคอนโซลสวยครับรุ่นนี้นี่คอนโซลสวยครับนี่ให้ดูเม็ดอักกันบ้างครับผมนี่เม็ดอักก็เดิมๆนะครับผมนะนี่ครับอาจจะอาจจะแยงตายนิดนึงนะครับผมนะ นในเป็ดหนึ่งนะครับนี่เห็นไหมนี่เม็ดอักดื่มๆนะครับผมนะรถสภาพดื่มๆเลยเห็นไหมครับมุดอัหมุดเม็ดอักดื่มนะครับผมนะนี่รถไม่มีอุบัติเหตุนะครับผมนะรถไม่มีการพิการแน่นอนครับผมดื่มๆนะครับผมนะนี่แต่ขึ้นเม็ดอักดื่มๆนะครับผมนะนี่ยดูนี่รถก็ดื่มๆนะครับสภาพดื่มๆเลยเราเก็บมันนี่ก่อนแป๊บนึงโอเคนะครับมืนเก็บยากนะครัอันนี้ถ้าตบเข้าไม่ดี นี่นะครับผมอ่ะเรามาดูเรื่องนี้กันบ้างครับนี่น็อตประตูประตูต่างๆเดิมนะครับผมนะนี่น็อตหัวประตูต่างๆเดิมๆเลยนะครับผมนะเดวให้ดูฝั่งคนนั่งก้าบ้างผมเป็นสีประตูนะครับตัวนี้นี่ต้องรีวิวชัดเจนหน่อยนะครับผมนะจะให้ลูกค้าสบายใจนะครับผมนะนี่เห็นไหมครับนี่ได้ภายในสวยครับแคบกว้างภายในสีประตูนี่กว้างขวางครับรู้สีประตูนี่นั่งสะดวกสบายเลยนะครับผมห้ดูครับนี่เดิมนะครับนี่หมนเ์อาร์คเดิมๆเลยนะครับ รถสภาพสวยบางๆเดิมๆเลยนะครับผมนี่โครงสร้างเดิมนะครับเหมือนเป็มทัลครบทุกตัวนะครับผมนะให้ดูให้แบบชัดเจนไปเลยลูกค้าดูแล้วก็ลูกค้าสบายใจได้เลยนะผมนะเห็นไหมครับเดิมๆนะครับไม่มีเพี้วคว่ำแน่นอนครับผมเดิมๆเนี่เห็นไหมครับเนี่ยเขาเก็บกันเป็นเรงนะครับผมเนี่อันนี้เป็นราคาแคริบบอยนะครับเดี๋ยวให้ดูตัวแชสซีนิดนึงครับแชสซีก็เดิมๆครับแชสซีสวยเนี่ยให้ดูครับเนี่ยก็ไม่ดู มันต่ำนะครับรุ่นี้มันดูยาก่อยนะครับผมนะเห้ยครับแชสซีบอดี้เดิมๆครับไม่มีตามต่อๆจะแต่งคาซีแน่นอนนะผมนะเห็นไหมครับเดิมๆนะครับผมนะเดิมๆนี่ครับให้ดูทรงรถด้านท้ายกันบ้างทรงโลโลนะดีแม็กตัวนี้นี่ขายดีมากเลยนะมันนะดีแม็กตัวนี้ขายดีมากเลยครับทรงดีทรงเดิมนะมันนะทรงหล่อลนะผมนะนี่ให้ดูครับนี่ ร้านนี้ก็สวยมีราคาคารีบอยครบเลยนะครับผมนะนี่ครับเดี๋ยวให้ดูซิกเนเจอร์คันนี้ครับนี่นี่ครับให้ดูครับพืนกระบะสวยมากครับกระบะไม่ผุไม่พังไม่ก่อนเลยโอ้โหหนึ่งในร้อยได้นะครับเนี่กระบะเนี่สภาพสวยกิ้งเลยนะครับผมนะนี่ครับเี่กระบะนี้เดิมๆเลยนะครับผมกระบะเดิมๆเลยนะครับผมเห็นไหมสวยกริบเลยครับสวยจิ้งนะครับผมนะสวยมากเลยนะครับผมนะ เห็นไหมเด่มๆเลยนะครับแต่เข็บดื่มเลยอู้งามครับผมพี่น้องกระบะสวยๆนะครับไม่ผุไม่หังไม่ก่อดเลยนะครับผมนะนี่จะของเดิมอูแล้รถดีนะครับเดี๋ยวดูแชสซีนิดนึงครับผมแชสซีก็โอเคนะครับแชสซีสวยบอดี้ดื่มนะครับผมนะไม่มีดาวตัดต่อจะแต่งแชสซีแน่นอนครับนี่พร้อมยางอะไรมาให้นะครับนะกล้องอาจจะมัวๆนิดนึงนะครับเพราะว่ากล้องมันมีหมอกนะครับนะนี่ครับนี่นี่ครับนี่อ่ะเดี๋ยวปิดอันนี้ก่อนแป๊บนึงครับ ให้ดูทรงรถกันบ,บ้างครับผมทรงรถก็โอเคนะผมนะทรงสวยทรงดีรูปลักษณ์เดิมเลยนะครับผมนะไหนเดี๋ยวให้ดูครับเน่ยเบางเลยเดี๋ยวให้ดูแชสซีสวยนะครับผมแ่สีสวยแม็กด้วยแม็กเดิมนะครับผมนะนี่ให้ดูครับตัวแชสซีเนี่ยแชสซีสวยบอดี้เดิมเลยนะครับผมนี่ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นหมอกนะครับตอนนี้นะตอนนะ มองมันจับนะผมเ๋ยให้ดูครับเดี๋ยวจะมีรอยบ้างทารอยขูดขีดบ้างขายตามสภาพไปเลยเนะนะน่ามานะนี่แต่ว่าดโดยรวมคือโอเคอยู่นะครับผมดูครับภายในแคบสวยกว้างขวางรุ่นนี้หายากนะเลให้ดูครับเ๋ย,ย,ย,หายานะให้ดูครับเดิมๆนับเนี่ยไม่น่าครบทุกตัวเลยนะครับผมนี่เห็นไหมครับไม่น่าครบทุกตัวเลย เดิมๆครับนี่นี่อ่ะเดี๋ยวเขาเก็บกหมดเรามาดูฝักคนขับกับบ้านครับมนี่นี่เลยดูไว้เลยนี่ดูฝักคนขับเป็นกระจกมุมมนนะครับอุปีใช้งานง่ายเบสิกเบสิกนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วนะให้ดูครับเมตอาร์กมุมเป็นอาร์กก็เดิมๆครับนี่มุมเป็นอาร์กก็เดิมๆนะครับผมนี่มุมเป็นอาร์กก็เดิมๆเลยนี่ใช่ไหม เม็ดนักดื่มนะครับนี่เม็ดนักดื่มๆเป็นรถสภาพดื่มๆครับรถสภาพสวยเลยนะครับการันตีว่ามันมีพิคว้าแน่นอนครับอันนี้ดื่มๆนะครับมาดูครับนี่เม็ดน็อตประตูประตูต่างๆดื่มๆนะครับนี่เนสติ๊กเกอร์ดื่มๆเลยนะครับเนี่ยดูครับนี่เห็นไหมอ่ะเดี๋ยวพาซาดดูกันบ้างครับภายในฝั่งขับนะครับนี่ไม่พวงะอะไรสวยมากเลยครับอันนี้โอเคครับเครื่องฟิสตาร์ทง่ายครับรพยนสองพันห้าสิบละครับผมนะนี่ให้ดูครับแอร์เย็นครับผม แอร์เย็นเพียงพอให้ดูครับหัวแกร์สภาพต่างโอเคนะครับผมอะไรผมอะไรคันนี้นี่โอ้โหเดียวเบามากนะครับผมนะช่วงล่างดีช่วงล่างแน่นนะครับขับทางไกลสบายเลยนะครับนี่นี่ใช่ไหมครับนี่ผมอะไรโคตรเบาเลยนะคผมเลยผมอะไรเบามากนะครับคันนี้คันนี้นะครับเลื่อนไม้เลขไม้เพียงแสนเจ็ดนะครับไม้ตามนี้เลยนะครับผมนะนี่ครับให้ดูครับภายในต่างๆสวยเลยนะครับผมนะนี่ครับหัวเกียร์สภาพดีๆเลยนะครับผมนะนี่หัวเกียร์สภาพดีๆเลยนะครับผมนี่เลยเคยดู เดินใม่ใช้งานได้โคตรทุกเกียร์นะครับไม่มีอะไรเสียเห็นไหมโอเคนะครับผมนะอ่ะเดีพาเราเน้าเครื่องกับบ้างครับผมนี่ครับเดี๋ยวพาเน้าเครื่องกับบ้างผมนะสภาพของเครื่องก็เป็นเครื่องยนต์2,500ซีซีนะครับนะเป็นเครื่องยนต์ฝาทองนะครับแบบ CJA1 นะครับเป็นเครื่องยนต์ใช้โดยกับเท r ยบอาดาก้อนนะครับนะแต่ว่าเพิ่มเติมคือมีเทอร์โบเข้ามาเรามาจากเทียบอาเป็เครื่องยนต์ใช้โดยกับดาก้อนเลยนะครับนะเป็นรุ่นเดียวกันครับตัวนี้เนี่ย เขายกเขาจะอึดขดคนมากนะครับประหยัน้ำมันครับไม่จุกจิกเป็นพุ่มสายนะผมนะข้อดีเขาคือไม่คือข้อดีเขาคือไม่มีคอาแม่เร็วนี่แหละเป็นระบบแบบทั่วไปเบสิกเบสิกใช้งานง่ายนะผมนะอ่ะเดี๋ยวพาดูเกียร์วกันบ้างครับผมนี่ครับเครื่องฟิตเครื่องลีเครื่องแน่นนะครับนี่ให้ดูเลยนี่ครับเครื่องฟิตเครื่องโคตรลืเครื่องโคตรแน่นนะครับนะนี่ครับเครื่องไม่หลวมนะครับผมนะนี่กลับทางไกลสบายเลยนะครับผมนะนี่เครื่องไม่หลวมนะครับให้ดูครับนี่ ก็เดินพัมสายนะครับเดี๋ยวเล่นให้ดูครับโอเคนะครับเครื่องฟิตเครื่องดีเครื่องแน่นนะครับนะให้ดูฟังเสียงก็เดินครับผมโอเคเลยครับเครื่องนิ่งนะครับนะขับพังไกลสบายนะครับนะครับให้ดูครับนี่ยก็เดินบอกเลยว่ามันมีซอกมันมีซึนครับก็เดินแบบแห้งๆขินๆแห้งตื่นๆเลยนะครับ แข่งเลยนะครับนะนี่ครับคันนี้เป็นพวงมาลัยพาวเวอร์ด้วยนะบ้านะเป็นพวงมาลัยพาวเวอร์ด้วยนะพวงมาลัยพาวเวอร์แท้โรงงานนะครับนี่พวงมาลัยพาวเวอร์แท้โรงงานก็จะเพลินหน่อยครับผมนี่นะครับนะเครื่องโคตรดีเลยนะครับะเป็นเทอร์โบครับไปดูชาพ์จเครื่องครับนี่เครื่องจะมีซ็อกจะมีซึมนะเท่านะนี่ครับนี่เครื่องจะมีซ็อกจะมีซึมนัดจะเครื่องยนต์สองพันห้าเทอร์โบนะครับผมนะเครื่องโคตรดีเลยนะครับนี่ เครื่องนิ่งๆเลยนะครับผมนะนะครับเดี๋ยวไปพงอะไรพาวเวอร์ด้วยนะครับผมนะไปดูครับนี่คันหน้าเดิมนะครับผมนะนี่ครับแผ่นเพลเดิมโรงงานเลยนะครับผมนะแผ่นเพลเดิมโรงงานเลยนะครับผมนะนี่ครับบุดดำนะครับแบบเครื่องซ j a 1นะครับผมนะแบบเครื่องซ j a 1นะครับรถแก้มเนี่ยอาจจะเคยไปทำสีบ้างแก้มมาสองฝั่งแล้วก็ฝากระโปรงเนี่ยอาจจะเคยทายบไปเก็บสีบ้างนะครับนเพราะตามกาลเวลาครับรุ่นนี้มันหลายปี รุ่นนี้ก็21ปีแล้วนะ่ยี่ปีแล้วนะครับผมนะขาน้าเดิมครับผมนะนี่ครับคาน่าเดิมเดิมเลยครับนะดูดูดูนี้ตะเกียงนี้นี่คานหน้าเดิมครับสีสัดส <the> <เ>ัดสีไม่เงาส์สีไม่เงาเลยนะครับสีแบบสัดสัดสีแบบเรียบๆเลยครับผมนะเดิมเดิมครับคานหน้าเดิมครับการันตีว่าคานหน้าเดิมนะครับผมนะนี่ครับฝั่งนี้อ้ขยับไปเก็บสีบ้างนะครับแต่ว่าเนี่ยคานในเดิมๆเลยครับหลุดซอกลุดซอกมาเลต่างเดิมๆเลยนะครับนะภายในสวยครับนี่คไฮเก น้าผมนะเครื่องดีๆเลยนะผมนะเห็นไหมมีซ็อกเป็นเครื่องนะครับทานตะไบทานตะไคร่เดิมเลยน้าผมนะชอบเครื่องมากตอนนะครับเครื่องนิ่งจัดเลยนะผมนะเครื่องมีซ็อกมียุมขาย่าสครับสภาพนี้นะครับนะขาย่านนะสภาพนี้นะครับผมนะแอร์เย็นครับจะคอยแอร์ดูก็ได้ครับแอร์เย็นอ่ะปังเสียงข้างนอกดูครับ ปลากระปูงครับปลากระปูง้ำเดิมนะครับเห็นก็บเขาลองตึงๆนะครับบุนะให้ดูครับหนี่งใส่เครื่องดีจัดนะครับบุนะอ่ะคันนี้นะครับขอเปิดราคาเลยดีกว่านะบุนะคันนี้นะครับผมขายราคาเพียง1นึ0 0 0สนหกหมื่นบาทนะบุนะย้ำราคาใหม่ครับนะครับราคาเพียง1นึ่งแสนหกหมบาทนะครับบุนะราคาตกลงกันได้นะครับขายเงินสดเดียวนะครับ ขายเงินสดเดี๋ยวผมไม่รับจัดไฟแนนซ์นะเพราะว่ารุ่นนี้มันก็20ปีแล้วไฟแนนซ์ก็จัดได้ต่ำนะนะขายเงินสดเดียวนะครับผมนะสนใจนะครับติดต่อโบโทรที่ผมทิ้งไว้ตรงหน้าจอได้เลยนะครับรถจอดที่จังหวัดนครพนมนะครับร้านเก่งรถบ้านนะครับนะเดี๋ยวจะบอกโลเคชั่นอีกทีนึงนะครับผมนะคันนี้นะครับซื้อไปนะครับมีบริการไปขายมันเครื่องเงฟรีแล้วก็บริการโอุปกรณ์ฟรีนะครับซื้อไปรถสภาพพร้อมใช้งานครับเดี๋ยวกระบะสีประตูแล้วก็มีราคาคายินบอนไมาให้นะครับผมนะเดี๋ยวพา F นี่ครับซิงเกิลเจอคือโอ้เครื่องเสียงระดับตำนานนะครับนี่เป็นเทปนะบมเมนองโอ้โหหายากนะครับนี่แอร์ยินเพียงเพาะนะครับนะแอร์ย็นฉ่ำเลยนะครับวันน่ะเดี๋ยวพาเขาเกียร์ครับผมเกียร์ก็เข้าดีนะครับันะคัดเย็บดีครับช่วงล่างดีพวกไรนี่บุคคลเบาเลยนะครับเด็วง่ายเร็วคล่องนะครับนะเดี๋ยวเครื่องดูครับเกียร์สองนะครับนี่นี่เกียร์เข้าดีนะครับะันี่บนะเห็นไหม จค่สามไม่เลื่อนไม่ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะ๋ย่ดูครับพ่อแม่น้องโอ้ส่งล่างดีครับพ่อแม่น้องนี่ปล่อยคับนี่ปล่อยคับได้นี่ไม่ได้จับไปได้นี่แค่สี่ครับนี่แค่สี่แล้วนะครับนะนะครับแต่รถคันนี้มันยังเก็บอื่นหน่อยเป็นตามสไตล์ของอีซูุรุ่นนี้นะวานะเพราะว่าสไตล์เขาดีจะเก็บอื่นแ็กหน่อยนะพ่อแม่น้องนี่ส่งล่างดีครับนี่เอาเกี์ครับนี่ครับนี่ี่งร่างดีครับโบกเลยว่าซื้อไปเตือนน้ำมันแล้วขับไปเลยนะครับนะ ใช่ไหมขนาดรถจะยุ20ปีนะครับเนี่ยชงล่างดีแสดงว่าเจ้าของคนดืมแกเป็นคนดูแลรักษารถนะครับเนี่ยชงล่างดีมากไปขับได้เลยนะครับมาใกล้ถึงร้านเราแล้วนะครับผมนะนี่นี่แปน้ํามันครับขนาดน้ามันก็จะหมดกันยังขับได้อู่วุนนี้นะครับผมนะนี่ดูครับนี่ใกล้ถึงร้านเราถึงร้านเราแล้วนะครับผมเบรกดีครับเกียร์เข้าดีเกียร์เข้าเป็นล็อกเป็นล็อกนะครับขับม้อนขับกันนี่ขับม้อนขับคลัทขับพอมีน้องรุ่นนี่นรุ่นนี้นะครับนมนะนี่ ผมอะไรเลี้ยวเลี้ยมือเดียวเลี้ยวได้เลยนี่จับมือเดียวอย่างเลี้ยวได้เลยเหมือนแกเขาได้ปกตินะครับอ่ะถึงร้านเราแล้วนะครับผมนี่ครับฝากน้าร้านเราอีกนึงครับร้านจริงรถบ้านํานะร้านตั้งอยู่ที่บ้านดงขวางนะครับนะตำบลดงขวางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมทำนะย้ำใหม่ครั้งหนึ่งครับจังหวัดนครพนมเทานะมี้รถเล่นพาดครับ จังหวัดนครพนมครับร้านติดกับถนนใหญ่ครับถนนนครพนมท่าพนมหรือถนนเชียงคูณครับนะร้านเราอยู่ฝั่งขาขึ้นไปตัวเมืองนครพนมนะครับนะฝั่งขาขึ้นไปนครพนมร้านส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งขาลงไปอำเภออำเภอท่าพนมในจังหวัดบุกดาหารนะครับนะใครอยู่บริเวณแถวนี้แวะมาดูกันได้ครับร้านเรามี Google Map ด้วยนะถ้าสามารถเอาชื่อคําว่าร้านเก่งรถบ้านนี้ ทิมคำค้นหาใน Google Map ว่ากิ่งรถบ้างคาเซ็นเตอร์แล้วมาตามแผนที่ใน Google Map ได้เลยนะครับอ่ะวันนี้ก็มีลูกค้ามาดูรถหนึ่งคันนะครับมาจองรถไปหนึ่งคันนะแล้วเราก็มีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆครับร้านเรามีลูกค้านะใครบอกว่าไม่มีลูกค้านะครับนะมีลูกค้าเข้ามาตลอดนะครับวันนั้นมีเป็นบางช่วงนะครับวันนั้นเข้ามาดูได้ทำไม่เชิญไม่หายว่ากันดีให้บริการนะครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้ครับนี่ถ้าชอบวีดีคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไคร e ให้กับช่องคุณทูบนายมูกี้รีวิวนะเพื่อจะพาะคิดของนายมูกี้รีวิวนะครับครับสำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณมากครับที่เราชมฟังชมนะครับเด้อคุณแม่น้องเด้อขอบคุณครับผม